สามสามหนึ่งห้าแปดสาม และยกห้าแปดมาเลยบนนะ
บน
ผมโดนยกเลิกหวยออกสี่ศูนย์ห้าเสียดายอ๋อ มีการยกเลิกด้วยเหรอผมก็ไม่ค่อยดูหรอก อ่าดูบางคนเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวใครมาไม่ทันก็ น่าจะเปิดดูอีกรอบเนาะโมอะไรไว้มั่งแนวทางมีอะไรมั่งก็ ทุกคลิปทุกช็อตมันจะมีไฮไลท์มันให้จะมีแนวทางคิดให้คิดอยู่นะ บางครั้งผมจะบอกเปรยๆไว้บ้าง อ้อยพุ่มใหม่ชอบสามเหลี่ยมมันก็สามเหลี่ยมกินง่ายนะ <laughs> เจ็ดสองเขาดังใช่ไหม อยู่นี่ ห้าสองก็มาดังอีกเออทำไมจะต้องไปดังหมดเนาะ นะครับ แปลแล้วเนอะ อ๋อเจ็ดเจ็ดเดี๋ยวค่อยว่ากันไม่รู้จะมาหรือเปล่ามันปีของปี ปีที่แล้วออกอะไรนะเจ็ดเก้ากับ หืม เจ็ดเก้ากับเจ็ดห้าเนาะ ถามว่าเจ็ดเจ็ดหน้ามาไหมมีมีส่วนนะ ไม่แน่อาจจะเป็นเบิ้ลเพราะรูปรูปลักษณะนี้ที่ เอฟ ซี คนนะไม่ใช่ผมคนผมจำไม่ได้ รูปลักษณะแต่ว่าข้างล่างจะเป็นเป็นคน หาบก้าถอนก้าหรือเปล่าเนาะ ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็จะมีเขื่อนเหมือนกันงวดนั้นออกสี่สี่หก ซึ่งว่าน่าสนอยู่นะ สี่หกเราได้ไม่ได้เขียนสี่ด้วยไปออกพศซะให้จบไปหกห้า นะจบไปเลยออกพศคนมองข้ามแล้วมันปลายปี นะครับก็นี่แหละมันมีทุกอย่างมันมีข้อมูลอยู่แต่เราค่อยค้นไปเทหรือเปล่า เจ็ดห้ามาวางเลย หวยจะเป็นสไตล์เดียว ถ้ามาสไตล์เดียวแบบหนำใจคือบนล่างคือ เลขตัวเดียวกันมานะปีที่ปีที่เราออกเจ็ดเก้ากับเจ็ดห้าปีนี้อาจจะออก
ใช่ครับ
ห้าแปดกับอะไรก็ได้แบบนี้ ให้แต่มันเป็นเลขตัวเดียวกันห้าแปดสองแปดอะไรก็ว่าไปแบบนี้นะ เป็นไปได้นะเป็นไปได้นะบนล่างตัวเดียวกันด้วย
ใช่
นะมันเป็นลักษณะนี้นะ
หลักเดียวกัน
แต่ว่าทุกอย่างคือการแนวคิดช็อตแรกผมจะคิดได้ผมจะวางเลยผมไม่รออ่ะ แต่สองเลขล่างยังยังไม่วางเนาะ แต่รู้ว่าเบื้องต้นเราต้องมองว่าสองสองจะมาหลักหน่วยอีกรอบหนึ่ง ถ้าเบื้องต้นสตาร์ทรูดได้อ่ะ ห้าแปดก็รูดหลักร้อยแค่นั้นเอง ถ้าสองมาท้ายอีกรอบหนึ่งก็ รูดหลักสิบล่างก็จบเกมอะอยู่ประมาณนี้สไตล์มองแบบตื้นๆนะผมมองไม่ไม่ไม่ลึกหรอก
เอาแบบตื้นๆไปก่อนนะจ๊ะ
นะแบบตื้นๆไปก่อนตัวอีกรอบหนึ่ง แล้วบนก็อาจจะมาสองตัวคือคู่หน้าเลยห้ากับแปดเลย เบื้องต้นยังไม่รู้ว่าผมเจาะตามสไตล์ไปก่อน คือเราเราคิดได้เราก็ปล่อยไปเลยเราไม่รอ แต่เราก็มาเจาะบันไดสามเหลี่ยมอะไรอีกรอบรอบหนึ่งนะครับเทคนิคเราเยอะอยู่จ้ะ นะครับ ไอ้กะกะวีวันสองห้าแปดได้ไหมเออน่าคิดนะตัวนี้น่าคิด สองห้าแปดน่าคิดนะ
จานแม่
อาจารย์แม่โอ้ยอยู่ไหนเอามามุกเก่าเลยจะไปทางขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ จะเอามุกเก่าเปลี่ยนสามสามเป็นสองแค่ตัวเดียวก็น่าคิดนะ อ่าก็ถือว่าอาจารย์ไม่เอาไม่ว่ากัน สัญจรอ๋อหกห้าแปดไม่รู้นะหลักร้อยไม่รู้ ยังไม่รู้ เอาเอาห้าแปดเนอะหรือใครจะต้องกลับไว้มั่งก็ดีอะบางครั้งอาจจะกลับกันไว้ แต่ว่าน่าจะอั้นน่ะ เพราะดาราคนนี้ก็ถือว่ายุคผมก็รู้จัก รุ่นปู่ย่าตายายก็รู้จักอะ น่าจะต่ำกว่าผมประมาณสัก รุ่นประมาณสักสี่สิบขึ้นหนึ่งน่าจะรู้จักอะนะครับ อ๋อวางไปเลยลุงป๋องอ่ามันต้องทำให้ได้นะคนเรามันต้องทำได้นะ
วางแล้วครับอาจารย์แม่
วางแล้วนะอาจารย์แม่นะไม่ไม่รอแล้วพอดีตอนแรกว่าจะไม่วาง
นะอืม อืม
ไปมาผมก็ไม่อยากเอาไว้อะคืออยากเขียนก็เขียนเลยอะ คือเราไม่ยังไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่ว่ามีความรู้สึกอยากเขียนก็เขียนเลยอะ ถูกไม่ถูกเราเข้าไปแก้อยู่ที่สามเหลี่ยมกับบันไดอีกรอบหนึ่ง นี่มุกเราก็จะมีประมาณนี้ ลูกเล่นเราเยอะอยู่ <laughs> มันไม่ซ้ำซากอะพูดง่าย ซื้อลอตเตอรี่ไว้กับเบอร์ทองสี่เจ็ดห้าเจ็ดเก้ามันมันเป็นหวยปีที่แล้วเป็นเลขเก่าเลยนะ มาอีกหรือเปล่า นี่เดี๋ยวค่อยไปแก้ปริศนากัน ทีซีโป้จัดไปเลยหนึ่งห้าแปดไม่รู้นะหลักร้อยผมไม่รู้นะ ผมยังต้องไปเจาะอีกว่าถ้าเกิดเขามาห้าแปดจริงๆแต่มาจริงๆถ้าเราเล่นแบบสิบตัวมันก็ง่ายนะ <laughs> ง่ายนะ รูดเลยมันถือว่าง่ายอ่ะง่ายมาก เจ็ดห้าแปดอืมน่าคิดอยู่ อ๋อห้าแปดก็น่าจะอั้นอ่ะ ก็ปล่อย เสียงเบายังเบาอีกเหรอ <laughs> ต้องเร่งแล้วมั้งผมใส่หูฟังแล้ว ห้าแปดสี่ห้าแปดเออน่าคิดเอาลองดูไม่รู้ว่ามันเป็นหวยสไตล์นะ ถามว่าที่มาที่ไปคือเอาแบบนี้ผมพูดให้ฟัง ปีที่แล้วออกสี่เจ็ดห้า แต่ก่อนที่จะออกสี่เจ็ดห้าคือออกเจ็ดห้าศูนย์ หลักการเราคือไปยกคู่หน้ามาออกเลยเข้าใจไหม ทีนี้ เรามาดูหวยใกล้ๆเราเมื่อกี้ นี่เป็นหวยสไตล์นะผมยังไม่ได้คำนวณเท่าไหร่หรอกแต่ผมมองมองสไตล์หวยปั๊บผมมองเลย นี่ นี่ตัวตัวที่ห้าห้าเก้าสี่นี่ผมยังน้อยมาตัวผมบอกอ่ะก็หลักห้าก็ยังดึงมาเหมือนเดิม ตัวนี้ห้าลุ่งนะ แต่แปดเขาก็ชอบลุ่งตามหลังอะตามสไตล์เขาก็ เมื่อกี้ผมบอกว่าหนึ่งกับสี่ต้องมาตัวเขาก็ดึงสี่มา วันนี้ถ้าเขาดึงสองมาท้ายก็ถือว่า มีสิทธิ์ลุ้นอีก แต่ก็คือนี้เรายังไม่ได้คำนวณเราแบบมองตื้นๆเลย ทีนี้เรามาดู เกิดใครยกห้าแปดมาใส่แล้วหลักร้อยเขาจะเป็นอะไรแค่นั้นนี่ปัญหาอยู่ตรงนี้ มีปัญหาหลักร้อยแล้วก็ให้ดูว่า ไม่ใช่มีไม่มีที่มามันมีที่มาไม่ใช่จะคุยเปล่าโม้เปล่า ก็ดูอ่ะ งวดปีที่แล้วออกสี่เจ็ดห้าเห็นไหมนี่สี่เจ็ดห้าคือตัวเดียวกันเอา มันก็อยู่ประมาณนี้มันคุมอยู่ประมาณนี้ หนึ่งกับเจ็ดคือถ้าเราแปลน้ำหนึ่งตาม นามตรงๆไป ทีนี้ทางใต้ทางสุราษฎร์เขาบอกว่าน้ำเป็นเจ็ดนะเขาเลย
ภูเขาอะลุง
ภูเขาก็เป็นเก้า
หกกับเก้าไง
หกเก้าตัวเดียวกันคือ
อืม
เราดูบทเรียนปีนั้นระวางเก้ามันออกหกอ่ะ
หก
ก็มีคนผู้หญิงใช่ไหมผู้หญิงก็เป็นสี่ถูกอยู่ตำแหน่งอยู่ผู้หญิงเป็นสี่แล้วหากเลขเบิ้ล
ใช่
งวดนี้ รูปรูปผลกลุ่มผลไม้น่าจะเป็นเลขเลขบนนะนี่ โอ้โห น่าคิดระวังคู่ห่างหรือเปล่า ตอนแรกวางถูกหรือเปล่าเราเปลี่ยนไปผิดตำแหน่งหรือเปล่า เราเปลี่ยนตำแหน่งศูนย์หน่อยหนึ่ง เอาไปไปมันคิดอยากจะเปลี่ยนเนาะไม่ว่ากันนะเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะกันที่หลัง คือถูกไม่ถูกผมไม่รู้นะผมวางเป็นตามแนวคิดผม เดี๋ยวค่อยมาเจาะกันอีกทีหนึ่งมันจะใช่หรือเปล่า
ครับ
อาจจะไม่เข้าสักตัวเลยก็ได้มันเป็นไปได้
<laughs>
<laughs> คือคือบางครั้งก็คิดไปนะคิดมองเห็นผลไม้ก็อยากเขียนตัวนี้ ภูเขาเราจำได้แล้วเราเขียนเก้ามันออกเราเขียนเก้าแล้วมันออกหก
หก
เราก็มาเขียนหกมันก็จะไปออกเก้าเอง <laughs> เดี๋ยวมันมีที่มาอยู่หรอก
สไลด์หางนิดนึง
ไม่ไม่ไม่หรอกเอาเป็นรู้กันว่าใครซื้อ
<laughs>
ใครซื้อหกหนึ่งก็ต้องซื้อ
ครับ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งด้วยอ่ะแบบนี้ดีกว่า เอาแบบนี้นะห้าเนี่ยมาจากอะไรนะผมไปมองอะไรเมื่อกี้เนาะ อืมผมไปมองอะไรเนาะเมื่อกี้
เขียนหมื่นสามเลย
นะฮะรูปปกนะฮะดูรูปปก
เขียนหมื่นสามเลย
อืมผมไปมองอะไรผมคิดอะไรไม่รู้นะผมถึงไปไปเขียนเป็นเลขห้าเนี่ยผมงงอยู่
ก็เหมือนงวดที่แล้วไง
ผมคิดคิดอยากจะเขียนผมก็เขียนไปเลยแล้วก็ศูนย์ก็จำจำได้ว่าผลไม้กลมๆสองก็ยืนยันว่า สไตล์เอาสไตล์บวกกันนี้กว่าเนาะ
ครับ
วันที่แล้วเราก็เอาสไตล์
สไตล์บวก
สไตล์บวกกับทางบันไดเนาะ
จ้ะ
นี่เอาสไตล์บวกมันก็เอาเหมือนเดิมแหละถูกไม่ถูกก็ไม่ว่ากันแล้ว ไม่รู้ผมว่าไม่รู้ยังไงไม่รู้ เขียนคือเขียนแบบเขียนไปเฉยๆอ่ะ นะครับ
มาเร็วนะจ๊ะงวดนี้
แต่เราก็ว่ายังไม่ปล่อยแล้วเราก็อยากเขียนไปเลยพอได้เขียนปล่อยตัวเลขเราก็เขียนไปเลย อันนี้อันนี้ ยกสไตล์ตัวเก่านะ อายุของ สมบัติเมธานีเลยตรงกันแต่ว่ามันจะเป็นออกห้าแปดมากกว่า